ถ้าเราสามารถทิ้งลมได้เร็วดุกระพิบตาพอใจไม่พอใจมาจะเรื่องอะไรไม่สนใจจะโกรธเจ้านายโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อนพยาบาทเบียดเบียนใครก็ตามในโลกสิงสาลาสัตว์อะไรก็ตามไม่สนใจดับเร็วไหมดุกระพิบตาไหมหรือเปรียบเหมือนบุรุษด,ดีดนิ้วหรือเหมือนหยดน้ำที่หยดลงในกระทะร้อนๆพอโดนกระทะฟัดแห้งไปเลย ฝึกอยู่ที่ฝึกต้องตั้งจิตขนาดว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีละจักเหือดแห้งไปก็ตามทีประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกําลังด้วยความเพียรด้วยความบักบันของบุรุษถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีพยายามอย่าหยุดความเพียรถ้าเรามีสุตตะอย่างนี้รู้อย่างเนี้ยมันเหลืออย่างเดียวคือความเพียรของเราความเพียรเราคิดแค่ต่อนหนึ่งวันพอ ทำปัจจุบันแค่นั้นทําปัจจุบันเหมือนในพระสูตรที่ตรัสบอกเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญทําปัจจุบันให้อยู่กับลมหายใจอยู่กับกายมากๆถ้าเราทํางานทํำยังไงอยู่กับการงานเหยียดแขนคู่แขนหยิบบาตรจีวรสังคติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระการปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่น การพูดการนิ่งมีความรู้ตัวพูดก็พูดอย่างมีสติสัมปชัญญะได้พูดด้วยสัมมาวาจาสีข้อไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขาคนเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจอ้อถ้าคิดมาแล้วทิ้งอย่าไปเชื่อมันต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตอย่าให้จิตมันลากไปเราต้องมีกำลังเหนือมัน